จริงๆแล้วปัญหาของน้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานครนะคะต้องบอกว่าก็เป็นปัญหาที่ เราเนี่ยคือชินกับมันมาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้ว่าสำคัญก็คือเรื่องของการทิ้งขยะ
ครับ อืม
เนาะเพราะว่าเวลาที่ฝนตกน้ำท่วมแบบนี้ขยะเนี่ยไปบังตามท่อระบายน้ำต่างๆเลยทำให้น้ำเนี่ยคือต้องรอการระบายจริงๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทั้งกรุงเทพมหานครไปขอความร่วมมือกับทางของทหารเนาะให้มาเตรียมรับมือนะคะอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ทางของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านมี4ข้อสั่งการเร่งด่วนนะคะให้ทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ตำรวจภูธรภาค
ครับ
1-9 เตรียมที่จะรับมือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ พลตำรวจตรีหญิงวิชยากรนิชาบวรรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าวท่านจึงสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค 1-9 และหน่วยที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมดังนี้นะคะ 1. ให้เตรียมแผนเผชิญเหตุและพร้อมปฏิบัติการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ที่เกิดเหตุ 2. ให้จัดชุดปฏิบัติการต่างๆพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือและยานพาหนะค่ะอย่างเช่นชุดขนย้ายประชาชนและสิ่งของชุดอำนวยความสะดวกเส้นทาง สัญจรแล้วก็ชุดสายตรวจเป็นต้น 3. จะเป็นการให้ผู้บังคับบัญชาลงไปกำกับดูแลการปฏิบัติอย่างใกล้ชิดค่ะโดยเฉพาะการให้การช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินหรือมีเหตุการณ์รุนแรงทั้งในส่วนของประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานของตำรวจเองด้วยนะคะ และ 4. ให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ของตนเองค่ะ ทั้งนี้แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนต้องการความช่วยเหลือนะคะสามารถที่จะโทรแจ้งได้เลยค่ะ191หรือว่า1599ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ